อายุปูนนี่แล้วยังมาใช่เด็กซับหน้าอายุ
มัมหมี่ขีดละ
โอ้ย ซ้ำหน่อยนะ
เก่งบ่
ฮะ
เก่งอยู่บ่
เก่งเก่ง
โอเค
โอเคเก่ง
Good job
ตอบเขาถามภาษาอะไรก็ตอบภาษานั้น
ไม่รู้ว่าพูดได้แค่เนี้ยอมแอมอมแอมไป ครับผมก็ขอบคุณมากเค้กน่ารักมากเลยอ่ะดูดิ ขอบคุณมากนะครับ ครับผมก็
มา เอ้ยพวกผมขอแบบมอบคำอวยพรได้ไหม
ได้
จะแล้วทำไมผมมายืนอยู่ฝั่งคนเดียว
ให้พี่เปรมเป็นตัวแทน
เขาแบ่งฝั่งแล้ว
ให้พี่เป็น
เป็นตัวแทน
โอเคครับผมก็ สุขสันต์วันเกิดครบรอบ 29 ปีนะฮะ
ไม่ต้องย้ำอายุเยอะ
ย้ำย้ำมากย้ำมาก
ย้ำอายุเยอะ
ย้ำมาก
วันเกิดครบรอบ 29 ปีก็ผม เฮ้ย
เก็บไปกินไหมนะขโมยไหม
อย่าขโมยนะ
ขโมยไหม
อย่าไปกินด้วย
จำหน้าไว้นะจำหน้าไว้นะเค้กบุญหาคนนี้
โอเค
โอเค
ก็ สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับผมก็คืออยากให้พี่บุญรักษาสุขภาพตัวเองเยอะๆดูแลตัวเองเยอะๆนะครับผมเชื่อว่า
ครับ
พี่บุญพลังทุกอย่างยังเหลือ หมายถึงว่าจิตวิญญาณที่ พลังข้างใน
ครับผม
ผมอยากให้พี่ใช้มันออกไปให้มากที่สุดอย่างเช่นวันนี้พี่บุญได้ทำให้ทุกคนเห็นแล้วแหละว่าพี่บุญทำได้มากแค่ไหน
กางเกงขาดด้วย
ก็ กางเกงขาดใช่ไหม
กางเกงขาดเลยแควกแล้วแควกแควกซักแควกซัก
ครับผมก็ขอให้เฮงๆรวยๆเพราะถ้าพี่รวยผมก็รวยด้วย
สาธุ แบ่งปันความรวยนะฮะ ครับผม
รัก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 
ขอบคุณครับ
เฮ้ยฝั่งนู้นอย่าทำเป็น
ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับขอบคุณมากขอบคุณมาก
อย่าทำให้รู้สึก
จะไม่ฟังพวกกูอวยพรเลยหรือไง
ขอบคุณมาก อ๋อโอเคโอเคเอาฟัง
อยากอวยพรด้วย
ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นหน่อยอ่ะ
ฟัง
เอาสั้นๆสั้นๆ
สั้นๆโอเคขอบคุณมากอ๋อยังเหรอ
โชคดี
เอาแบบ
โอ้โห ทีนี้ไม่ให้ airtime เลย โอ้ย ไม่เอาไม่ซึ้งดีกว่า
อย่าซึ้งขอร้องขอร้อง กูมา feel ดีๆของกูแล้วอย่าเด็ดขาดนะคะ
เดี๋ยวกู